This song is sung by เอกชัยศรีวิชัย
ค่ะคุณวานิสาคุณภัทรดนัยคะขณะนี้ดิฉันอยู่ที่ชายหาดป่าตองนะคะ แล้วก็ด้านหลังดิฉันขณะนี้ก็คือบรรยากาศนี่แหละค่ะโอ้โหจบพอดิบพอดี
และนี่คือนางรำของเราสองร้อยกว่าชีวิต
นี่คือนางรำสองร้อยกว่าชีวิตนะคะ วันนี้ค่ะที่มาช่วยสร้างสีสันนะคะ
และต่อไปนี้
ให้กับสงกรานต์หรือว่าวันขึ้นปีใหม่ไทยที่ชายหาดป่าตองปีนี้นะคะ
เราจะฟ้อนวงกลม อยากเชิญใครอยากโค้งใครเชิญค่ะเพลงมาเลยค่ะ
ต้องบอกว่าปีนี้ค่ะจังหวัดภูเก็ตนั้นมีการจัดงานเล่นสาดน้ำสงกรานต์กันยาวนานกว่าทุกปีค่ะก็เริ่มกันตั้งแต่วันที่สิบสองคือเมื่อวานนี้
พร้อมค่ะอุ้ยนางรำเริ่มเริ่มบอกว่าอุ้ยจะโค้งใครดีแต่ว่าสายตาจะมาที่ท่านผู้ว่ากับผู้กำกับ
ไปจนถึงวันที่สิบสี่เมษายนนะคะก็คือ สาม วันต่อเนื่องนะคะ ซึ่งนอกจากปีนี้ค่ะทางเทศบาลเมืองป่าตองนะคะ จะมีการจัดสงกรานต์ on the beach แล้วนะคะ ก็คือเล่นสาดน้ำกันแบบสนุกสนานก็ยังให้ความสำคัญค่ะ กับการเล่นสาดน้ำแบบวิถีไทย ซึ่งเมื่อสักครู่นี้แหละค่ะที่เราเห็นนี่แหละค่ะเห็นไหมคะก็ร่ายรำกันแบบสวยงามทีเดียวนะคะ
สนุกมากเลยค่ะ ไม่เหมือนทุกปีปีนี้พิเศษหน่อยนะคะ
โอเค
ค่ะ
อยากให้เชิญชวนมาเที่ยวสงกรานต์กันหน่อยค่ะ
ค่ะชวนชวนนะคะ เที่ยวสงกรานต์ป่าตองนะคะ ตอนนี้กำลังมันเลยค่ะกำลังมันเลยค่ะ
ท่านผู้ว่าค่ะอวยพรสงกรานต์หรือว่าวันขึ้นปีใหม่ไทยให้กับคุณผู้ชมช่องเก้าหน่อยนะ
อ๋ออ๋อครับในเรื่องโอกาสปีใหม่ไทย สิบสาม เมษายนนะครับ ซึ่งเป็นวันที่สำคัญอย่างยิ่งสำหรับคนไทยนะครับ
ค่ะ
คือวันสงกรานต์ซึ่งเราถือว่าเป็นวันที่พวกเราจะได้มาพบปะกันนะครับ มีความสนุกสนาน
ค่ะ
เนื่องในโอกาสขึ้นปีใหม่ไทยนะครับ ก็ขออำนวยอวยพรให้พี่น้องชาวจังหวัดภูเก็ต
ค่ะ
นักท่องเที่ยว พี่น้องชาวไทยได้มีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรง ปรารถนาสิ่งใดก็สมความมุ่งมั่นปรารถนา คิดดีทำดีจะได้สิ่งที่ดีๆเข้ามาในชีวิต ขอให้เดินทางไปเอิงหนแห่งใดก็เดินทางโดยสวัสดิภาพ
ค่ะ
โชคดีปีใหม่ครับ
ขอบพระคุณสาธุค่ะอ้าวลำค่ะ
มาลำต่อ
ท่านผู้ว่าคะที่ป่าตองนั้นคุณผู้ชมคะมีการเล่นสาดน้ำสงกรานต์กันเมื่อวานนี้เป็นวันแรกนะคะแล้วก็เล่นกันแบบยาวนานเลยค่ะผู้ประกอบการนะคะบอกว่า นักท่องเที่ยวนะคะมีการเล่นสาดน้ำกันเสร็จเนี่ยใกล้จะสว่างแล้วเมื่อเช้าทีมข่าวมาถึงก็ปรากฏว่าถนนแทบทุกสายของป่าตองโดยเฉพาะบริเวณถนนเลียบชายหาดบริเวณหน้าหาดทวีวงศ์นะคะถนนเนี่ยยังคงเปียกด้วยน้ำอยู่เลยนะคะเพราะฉะนั้นค่ะเช้าวันนี้ค่ะการเล่นสาดน้ำอาจจะเกิดขึ้นช้ากว่าพื้นที่อื่นๆหน่อยแต่คาดว่าหลังบ่ายเป็นต้นไปก็จะคึกคักเพิ่มมากขึ้นนะคะโดยเฉพาะค่ะพื้นที่ซอยบางลาซึ่งคาดว่าจะแน่นขนาดไปด้วยนักท่องเที่ยวซึ่งเป็นต่างชาติเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะคุณผู้ชมปีนี้ค่ะทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานภูเก็ตระบุนะคะว่าจะมีนักท่องเที่ยวนะคะเดินทางนะคะเข้ามาร่วมเล่นสาดน้ำสงกรานต์ที่ภูเก็ตในช่วงวันหยุดยาวตลอดทั้งห้าวันนี้นะคะเป็นจำนวนมากแล้วก็จะสร้างเม็ดเงินสะพัดในพื้นที่ไม่ต่ำจาก เจ็ดพัน ล้านบาทด้วยกันนะคะนี่ค่ะมารำกันหน่อยคุณภัทรดนัยคุณวานิสาค่ะนี่เห็นไหมคะสวมเสื้อผ้าลายดอกพี่คะเป็นยังไงบ้างปีนี้มาร่วมงาน
ค่ะ สนุกมากค่ะ
โอ้วันนี้แต่ละคนก็นี่แหละ พร้อมใจกันแต่งกายด้วยเสื้อผ้าแบบสวยสดงดงามนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องบอกว่าเป็นอีกมิติหนึ่งเลยนะคะที่คนที่มาที่ป่าตองค่ะนอกจากจะได้สนุกสนานแบบ on the beach แบบนี้แล้วก็นี่ได้สัมผัสกับความสวยงามเป็นไงคะดิฉันรำสู้คุณวานิสาได้ไหมคะ เซิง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 ก็มีนะ
โอ้โห
ผมจะไม่ใช้คำว่าสนุกสนานนะต้องใช้คำภาษาใต้ว่าอายร้อยร้อยแรงนะ
ได้มากเลยค่ะ โรยแรงเนี่ยโอ้โห
<laughs> ร้อยร้อยอายชัดร้อยนี่คุณเบื่อนผิดนะอ่ะ
ค่ะ